ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะพามาแพ็ค ขาไก่เค็มนะครับ ปี๊บหนึ่งก็จะอยู่ประมาณ 5 กิโลกรัมนะครับ ส่วนถุงที่ใช้นะครับ ก็จะเป็น 3 ครึ่งนะครับ 3 ครึ่งคือคูณ 6 นิ้วนะครับ แล้วก็จะทำการ ชั่งน้ำหนักทุกถุงเหมือนเดิมนะครับผม อุปกรณ์เราก็จะมี นี่นะครับ ที่ กรอกใส่ถุงนะครับ ก็ สวมถุงมือตาม หลักอนามัยเหมือนเดิมนะครับผม เดี๋ยวมาดูว่า 5 กิโลจะได้สักกี่ถุงนะครับเดี๋ยวสรุป ช่วงท้ายเหมือนเดิมนะครับ ราคาต้นทุนแล้วก็ บวกกำไรนะครับผม โอเคเดี๋ยวไปลุยกันเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามา เริ่มกรอกใส่ถุงนะครับแล้วก็ชั่งน้ำหนัก โอเคครับผม น้ำหนัก เท่าไหร่ครับ น้ำหนักถุงนะครับก็จะเป็น 55 กรัมนะครับผมแต่ละถุงโอเคครับผม ส่วนถุงที่ใช้นะครับถุงที่ใช้มันก็จะมีหลายแบบนะครับ อันนี้เดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดู อันนี้เป็นแบบยาวนะครับเป็นแบบยาวอันนี้ขนาดเท่าไหร่ครับ
3 คูณ 7
ยาวนี่จะเป็น3 คูณ 7ส่วนตัวนี้จะเป็น
3 ครึ่งคูณ 6
3 ครึ่งคูณ 6นะครับมันก็จะเป็น จำนวนเท่ากันนะครับแต่ไซส์ถุงมันจะต่างกันนะครับผม โอเคใครชอบแบบไหนก็สามารถ ปรับปรุงและก็แก้ไขได้เลยนะครับผมโอเค เราไปกรอกกันให้เสร็จก่อนนะครับ หลังจากที่แพ็คเสร็จนะครับ ก็จะได้ ขาไก่เค็มนะครับ ทั้งหมด 94 ถุงนะครับ 94 ถุง น้ำหนักถุงละ 55 กรัมนะครับ หากเราเอาไป ขายส่งถุงละ 8 บาทนะครับ ก็จะได้ 752 บาทนะครับ 752 บาท แล้วเรามาลบต้นทุนนะครับ 340 บาทนะครับ แล้วก็มาหักค่า อุปกรณ์อื่นๆ 62 บาทนะครับ ก็จะได้กำไร ประมาณสัก 350 บาทนะครับ โดยประมาณนะครับผม ยังไงก็ เป็นข้อมูลสำหรับคนที่กำลังสร้างรายได้นะครับ ก็จะพยายาม หาสินค้า ขนมปี๊บตัวใหม่ๆมา แพ็คให้ท่านผู้ชม แล้วก็บวกลบคูณหารกำไรนะครับกำไร ให้ได้ดูว่า ท่านที่สนใจก็สามารถเอาไปปรับใช้ขนาดถุงขนาดจำนวนกรัม นะครับ ให้เหมาะสมกับพื้นที่ของตัวเองนะครับ เพื่อเป็นรายได้นะครับผม ยังไงก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ